บทที่ 610 การเกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงคร่ำครวญอย่างรุนแรงดังไปไกลนับแสนไมล์ภายใต้อำนาจเขาเปิดปากอันใหญ่โตของเขาและกระแสเลือดที่เหมือนน้ำพุก็พ่นออกมาจากปากอันใหญ่โตของอ่างเลือดของเขา ทันใดนั้นน้ำทะเลในบริเวณรอบๆก็เปื้อนไปด้วยเลือด เป็นไปได้ยังไง กระดองเต่าของฉันสืบทอดกฎแห่งโลก กฎแห่งน้ำและกฎแห่งอำนาจภายในร่างที่วุ่นวายของมังกรบรรพบุรุษของพ่อฉัน การซ้อนทับของมานาทั้งสามนี้ทำให้ความสามารถในการป้องกันของฉันเทียบได้กับครั้งแรก ปีศาจระดับสุดยอดคุณได้รับบาดเจ็บด้วยดาบ แบ็กเกียกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกเล็กน้อย หมารูหอยูดูเหมือนคนงี่เง่าและพูดว่าวิชาดาบลึกลับสามารถครอบคลุมทุกอย่างได้ ฉันชื่อความไม่รู้ซึ่งหมายความว่ามีความรู้สึกแยกจากกัน และคุณสามารถเพิกเฉยต่อกระดองเต่าของคุณและโจมตีอวัยวะภายในของคุณได้โดยตรง ปาเซียได้ยินเสียงฉับพลันปรากฏว่าการป้องกันของเขาไม่ได้แข็งแกร่งเกินไป แต่คู่ต่อสู้กลับเพิกเฉยต่อการป้องกันของเขาโดยตรง แต่แล้วเขาก็รู้สึกหวาดกลัวในใจ และเขาเห็นมันเป็นครั้งแรกด้วยทักษะดาบแบบนี้ที่ไม่สนใจการป้องกัน ในไม่ช้าหมารุ่อยู่ถึงกับกระแทกดาบแม้ว่าพวกเขาจะเพิกเฉยต่อเคล็ดลับนี้ แต่การเปลี่ยนแปลงมีมากมายวิถีกระสุนไม่อาจคาดเดาได้และเขาไม่มีทางที่จะสู้กลับความเป็นเจ้าโลกเป็นเพียงการป้องกันที่เทียบได้กับปีศาจชั้นหนึ่งและการสังหารเป็นเพียงระดับกลางระดับ First Class ธรรมดาเท่านั้น ซึ่งไม่ดีเท่ากับจิจิ ดาบ ดาบ10เล่มดาบ100เล่ม พันดาบหมื่นดาบไม่รู้ว่ากี่หมื่นดาบ ภายใต้อำนาจนำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ความมีชีวิตชีวานั้นมีมากกว่าม่านตา แหล่งกำเนิดของชีวิตในร่างกายนั้นช่างเหลือเชื่อ ปีศาจระดับสูงสุดธรรมดาที่ทำร้ายเขามากที่สุด แต่หมารุ่ยู่ที่อยู่ตรงหน้าเขาแตกต่างออกไป ทักษะการใช้ดาบของเธอสามารถเพิกเฉยต่อการป้องกันภายใต้อำนาจนำ ดังนั้นดาบแต่ละเล่มจึงสามารถทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้มากที่สุด และมารูก็เหมือนกับเครื่องจักรสังหารที่ไม่เคยเหนื่อย ด้วยความเร็วเท่ากับดาบ10เล่มในชั่วพริบตา กลับไปกลับมาและด้วยกลอุบายดาบนี้เขายังคงโจมตีต่อไป ดาบแต่ละเล่มสามารถสลัดอวัยวะภายในที่อยู่ภายใต้อำนาจเหนือกว่า เขย่าและแตกสลายแต่ในช่วงเวลาถัดมาเจ้าอำนาจสามารถใช้แหล่งกำเนิดชีวิตเพื่อฟื้นฟูอวัยวะภายในของเขาได้เหมือนเมื่อก่อน แต่แหล่งกำเนิดของชีวิตก็เหมือนน้ำในบ่อ แม้ว่าจะมีจำนวนมากแต่ก็จะหมดไปในที่สุด พ่อของฉันคือซูหลงและเขาอยู่ในอันดับต้นๆของเสมือนนักบุญหากเจ้าฆ่าฉันเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากตระกูลทะเลนับร้อยล้าน ตระกูลมังกรมากมายและการแก้แค้นนับไม่ถ้วน แบ็กเกียรู้สึกตื่นตระหนกมากในใจมีเพียงเผ่าซูหลงและมังกรเท่านั้นที่ถูกย้ายออกไปและคุกคามเธอ ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นลูกชายคนที่6ของซูลองฉันไม่กลัวซูลองเลยและในสถานการณ์ปัจจุบันคุณและฉันจะไม่มีวันตาย แม้ว่าฉันจะปล่อยคุณไปคุณก็ยังสามารถใช้พลังของครอบครัวมังกรที่จะมาฆ่าฉันเถอะ น้ำเสียงของมารุ่อยู่นั้นเย็นชา แต่เขาชี้ให้เห็นถึงกุญแจของปัญหาโดยตรง เธอพูดด้วยดาบหลายร้อยเล่มขณะพูด แหล่งสุดท้ายของชีวิตภายใต้อำนาจสุดท้ายนั้นหมดลง และเราไม่สามารถพึ่งพาแหล่งกำเนิดของชีวิตเพื่อซ่อมแซมอวัยวะภายในได้อีกต่อไป ปาเซียคร่ำครวญและเสียชีวิตในที่สุด เปลือกและแขนขาด้านนอกของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่อวัยวะภายในแอตกออกเป็นตะกอน ท่านอาจารย์นี่เป็นการถวายอันโอชะครั้งที่สองที่ข้าพเจ้ามอบให้ท่าน มารู้พูดกับ SHI เจียนด้วยความเคารพ เธอคลายดาบหินระหว่างการพูดขิ้นงูขับร่างของดาบหินทำให้เกิดเสียงดังและสอดเข้าไปในร่างอันใหญ่โตของบ้าเอเกียทันทีในไม่ช้าร่างกายที่อยู่ภายใต้อำนาจก็อ่อนแอลงและค่อยๆหดตัวลง ใช้เวลาไม่นานนักที่ดาบหินจะดูดซับแก่นแท้ทั้งหมดของร่างกายภายใต้อำนาจเหนือกว่า ปัจจุบันมีโครงกระดูกขนาดใหญ่และน่าสะพรึงกลัวเหลือเพียงโครงกระดูกเดียวที่อยู่ภายใต้การปกครอง หากคุณไม่คุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้อำนาจนำมากนัก ฉันเกรงว่าการเชื่อมโยงโครงกระดูกนี้กับเขาเป็นเรื่องยาก ไปกันเถอะคุณฆ่าลูกชายสองคนของซูลองฉันเกรงว่าซูลองจะไม่ละเว้นคุณสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่จะอยู่เป็นเวลานาน คินมูรีบกระตุ้น มารูพยักหน้าทันทีมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดระหว่างการมีอยู่ของซีรีส์ของเขากับญาติทางสายเลือดของเขา โดยเฉพาะลองเชงจีอุซี่แตกต่างออกไป ลูกชายทั้ง9คนนี้ล้วนเป็นญาติทางสายเลือดของเขา และสายสัมพันธ์ทางสายเลือดก็ใกล้เคียงที่สุด ในไม่ช้ามารูก็เพิ่มมานาในร่างกายของเธอทันที และพลังของร่างกายอมตะก็ระเบิดออกมาเช่นกัน เธอบินออกไปในระยะไกลด้วยความเร็ว 9,000 ไมล์ ในเวลาเดียวกันนั้นวังมังกรบรรพบุรุษก้นทะเลคำราม คำราม คำราม ซูลองที่อาศัยอยู่ตามลำพังในพระราชวังซูลองคำรามและคำรามในเวลาเดียวกันเขาคำรามพื้นที่ทะเลนับล้านไมล์ก็สั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ในน่านน้ำที่อยู่รอบๆชนเผ่าธรรมดาธรรมดาในระดับธรรมดาเหล่านั้นตื่นตระหนกพอๆกับที่พวกเขากำลังเผชิญกับจุดจบ แม้แต่ชนเผ่าทะเลบางเผ่าในระดับเทพและปีศาจก็รู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจต้านทานได้เมื่อได้ยินเสียงคำราม ซูหลงใช้เวลานานในการกลับคืนสู่ความสงบ ดวงตาสีฟ้าพูดอย่างขมขื่น ปาเอเกียลูกชายของฉันบ้าซี่ก็ตายไปแล้วให้ตายเถอะไอ้สารเลวในดินแดนของซูลองของฉันฆ่าลูกชายของฉันด้วย นี่เป็นการยั่วยุต่อมังกรบรรพบุรุษของฉัน มันคือเจ้าแห่งฟีนิกซ์จักรพรรดิจุนจุนหนึ่งและการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษและแม่มดทั้ง12คนก็จะให้3แต้มแก่ฉันเช่นกัน น่าเสียดายที่พลังเหนือธรรมชาติต่อต้านสวรรค์ของฉันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดขององค์การฝึกฝน ด้วยพลังเหนือธรรมชาตินี้ฉันฝึกฝนมา 980,000 ปีแล้ว และบุญจะสำเร็จได้ในหมื่นปี ถ้าฉันฝึกฝนพลังเวทมนต์นี้ฉันจะสามารถเปรียบเทียบกับนักบุญที่แท้จริงได้ในแง่ของเนื้อหนังและความแข็งแกร่งโดยรวมของฉัน แต่ยังใกล้เคียงกับพวกเขาด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ฉันสามารถฆ่าดินแดนและยึดครองดินแดนที่เป็นของตนได้ สู่เผ่ามังกรของฉัน ซูหลงคำรามและคำรามไม่หยุด ซูลองพูดกับตัวเองว่าฉันไม่สามารถออกจากที่นี่เพื่อไล่ล่าฆาตกรได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีทาง ฉันเป็นบรรพบุรุษคนแรกของเผ่ามังกร และเผ่ามังกรของฉันก็ปกครองตระกูลไหทั้งหมดฉันทำอย่างนั้นไม่มีกระสุนแล้วฉันก็หาฆาตกรเจอแล้ว บทที่ 611 คำสั่งที่ซูหลงต้องการ ซูหลงหยิบสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ออกมาทันทีและตะโกนใส่มัน ราชามังกรทะเลทั้ง4มังกรที่แท้จริง 72 ตัวจงฟังคำสั่งของฉันจีซูและอำนาจเหนือกว่าถูกสังหารโดยคนลึกลับ คนคนนี้กำลังยั่วยุความยิ่งใหญ่ของตระกูลมังกรของฉัน กลุ่มมังกรระดับ First Class และอสูรทั้งหมดถูกส่งไปรวมกัน แต่ละสีเป็นกลุ่มและทุกสี่กลุ่มเป็นทีมกวาดไปทั่วทะเลจีนตะวันออกและค้นพบฆาตกร อย่าฆ่าหากฝ่ายตรงข้ามเป็นเสมือนคุณโปรดรายงานให้ฉันทราบด้วย บรรพบุรุษมังกรเป็นผู้นำของเผ่ามังกรและเผ่ามังกรปกครองเผ่าทะเลนับพัน ซูหลงเกือบจะพูดสิ่งหนึ่งในมหาสมุทร สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาสามารถติดต่อกับมังกรระดับสูงทั้งหมดได้ ราชามังกรทะเลทั้งสี่นั้นเทียบได้กับการมีอยู่ของกึ่งปราชญ์ที่อ่อนแอกว่า ในขณะที่มังกรจริง 72 ตัวมีกฎความเข้าใจที่แตกต่างกันเกี่ยวกับคุณลักษณะของพวกมัน แต่พวกมันล้วนเป็นปรมาจารย์ของเทพเจ้าและปีศาจชั้นหนึ่ง กองกำลังเหล่านี้เป็นรากฐานที่กลุ่มมังกรสามารถปกครองได้นับพันล้านปี ปัจจุบันมังกรระดับสูงเกือบจะออกมาจากรังแล้ว ยกเว้นซูหลงมังกรในทะเลเหนือทะเลตะวันตกและทะเลใต้ก็รีบเร่งไปทางทะเลตะวันออกเช่นกัน ราชามังกรทะเลตะวันออกและมังกรที่แท้จริงภายใต้คำสั่งของเขาระเบิดจนหมด ในบรรดามังกรธรรมชาติที่สูงส่งที่สุดคือมังกรบรรพบุรุษ ตามมาด้วยราชามังกรทะเลทั้งสี่ตัวนี้มีสงครามกึ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามมาด้วยบุตรชายทั้ง9ของซูหลง บุตรชายทั้ง9ของซูลองคือซูลองและการแต่งงานระหว่างเชื้อชาติอื่นๆซึ่งเป็นบุตรชายที่เหลืออยู่9คนล้วนเป็นเทพชั้นหนึ่งและพลังปีศาจซึ่งอยู่ในอันดับที่2รองจากราชามังกรทะเลทั้ง4ในตระกูลมังกรและสูงกว่ามังกรตัวจริงในถนน72สาย ภายใต้มังกรที่แท้จริง72ตัวมีมังกรจำนวนนับไม่ถ้วนแม้ว่าเจี้ยวลองจะไม่ยอมรับตัวตนของตระกูลมังกรเช่นซูลองแต่พวกเขาก็ครอบครองสายเลือดของตระกูลมังกรด้วยแต่ไม่บริสุทธิ์และเป็นสมาชิกที่อยู่รอบนอกของตระกูลมังกร ในเวลานี้มารูกำลังซ่อนตัวอยู่บนเกาะไร้คนขับขี้งูใน SHI เจียนมอบวิธีการเสริมพลังให้เธอเปลี่ยนแปลงโลกอีกครั้ง วิธีนี้เป็นวิธีการที่ซับซ้อนไม่เพียงแต่เปลี่ยนโลกเปลี่ยนสภาพแวดล้อมโดยรอบแต่ยังเปลี่ยนตัวเองด้วย นี่เป็นวิธีการซ่อนเร้นที่ลึกลับมากสาระสำคัญของวิธีการซ่อนอื่นๆคือจำนวนวิธีที่ซ่อนอยู่และปลอมตัว เช่นการซ่อนลมหายใจปลอมตัวเป็นลมหายใจของสิ่งมีชีวิตอื่น แต่วิธีการเปลี่ยนแปลงโลกนั้นแตกต่างออกไปเขาเข้ามาแทนที่ตัวเองรูปร่างหน้าตาของตัวเองและสภาพแวดล้อมภายนอก วิธีนี้ลึกซึ้งและลึกลับอย่างยิ่งมารู้เรียนรู้มาหลายวันก่อนที่จะเริ่มใช้วิธีนี้อย่างไม่เต็มใจแต่สำหรับเธอเข้าก็พอแล้วเธอเปลี่ยนลมหายใจของเธอเป็นเผ่าทะเลที่หายากมากทันที ตั้งแต่นั้นมาลมหายใจของตระกูลทะเลก็กลายเป็นลมหายใจของตระกูล WU และลมหายใจของมารูก็กลายเป็นลมหายใจอันบริสุทธิ์ของตระกูลทะเลตอนนี้แม้ว่าซูลองจะยืนอยู่ตรงหน้าเธอและเพียงแต่สังเกตลมหายใจเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอเป็นเผ่าทะเลไม่ใช่เผ่า WU สำหรับจิตวิญญาณลมหายใจจากจิตวิญญาณแห่งเลือดนั้นมีเอกลักษณ์และไม่สามารถถูกแทนที่ได้หลังจากที่ลมหายใจของมารูเปลี่ยนไปเขาก็ใช้เทคนิคการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นเผ่าทะเล ด้วยวิธีนี้จึงเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแม้แต่ผู้เข้มแข็งกึ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถมองเห็นอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ที่แท้จริงของเธอได้ฉันเกรงว่ามีเพียงนักบุญแห่งสวรรค์และโลกเท่านั้นที่ประกาศความจริงอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะมองเห็นความถูกต้อง แต่ไม่มีนักบุญที่แท้จริงในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แม้แต่ซูหลงเขาก็ใกล้ชิดกับนักบุญหุนหยวนเท่านั้นไม่ใช่นักบุญหิงอหยวนสวรรค์และปฐพีที่แท้จริง มารู้ยิ้มอย่างขมขื่นท่านอาจารย์คราวนี้เรากำลังเล่นใหญ่ซูลองประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาไม่เพียงแต่ผู้แข็งแกร่งของเผ่ามังกรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้แข็งแกร่งของเผ่าข้าราชบริพารเหล่านั้นด้วย ถ้าฉันเล่นคนเดียวฉันไม่กลัวใครนอกจากราชามังกรสีทะเลและซูหลงแต่ดูเหมือนว่าซูหลงจะตัดสินความแข็งแกร่งของฉันพวกเขาทั้งหมดอยู่ในกลุ่ม46เทพและปีศาจชั้นหนึ่งที่ไล่ล่าฉัน ฉันเห็นแล้วฉันก็ต้องถอยกลับไปสาวน้อยตอนนี้คุณได้เปลี่ยนโลกและเปลี่ยนทัศนคติและจิตวิญญาณแล้วคุณจะไม่เปิดเผยตัวเองแต่ฉันยังอยากให้คุณลงคะแนนเสียงใหญ่ฉินมู่กล่าวอย่างเคร่งขรึม หมาลู่หยูถามอย่างสงสัยอาจารย์อะไรใหญ่ขนาดนั้น มันง่ายมากตอบโต้กลุ่มมังกรและสังหารกลุ่มมังกรด้วยความกลัวฉินมู่กระซิบ ครึ่งเดือนต่อมาในที่สุดมารูก็ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ทะเลแห่งใหม่ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ในช่วงครึ่งเดือนนี้เธอได้พบกับผู้แข็งแกร่งจากเผ่ามังกรและทะเลหลายกลุ่มที่จับกุมเธอแต่หลังจากที่เธอเปลี่ยนลมหายใจเธอก็ฝึกฝนตัวเองให้เป็นปีศาจชั้นสอง ผู้มีอำนาจเหล่านี้กำจัดปีศาจชั้นสองตัวเล็กๆออกจากรายชื่อฆาตกรโดยไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดแล้วคิ้วที่ถูกสังหารและเจ้าโลกไม่ได้อ่อนแอในวิญญาณชั้นหนึ่ง ในแนวคิดของคนธรรมดาปีศาจชั้นสองไม่มีอำนาจที่จะฆ่าปีศาจชั้นหนึ่งได้เลย ในวันนี้หมารุยวิมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง เกาะแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลในบรรดาเกาะนับไม่ถ้วนในทะเลจีนตะวันออก พื้นที่ดังกล่าวติด100อันดับแรกได้ มีเทพเจ้าและปีศาจมากมายรวมตัวกันบนเกาะแห่งนี้ เทพเจ้าและปีศาจระดับ4มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เทพเจ้าและปีศาจระดับ3มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และแม้แต่เทพเจ้าและเทพระดับ2ก็มีมากมาย และเจ้าของเกาะแห่งนี้ชื่อจิจุก ถ้าเอ่ยชื่อจี้จุกยังมีคนไห่อีกมากมายที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าเราพูดถึงลูกชายคนที่9ของซูลองเผ่าไห่ก็รู้ไปหมด ถูกต้อง จี้คิสเป็นบุตรชายคนที่9ของซูหลง ลูกชายคนเล็กของเขาชิคิสนั้นอ่อนแอในหมู่ลูกชายทั้ง9แต่เขารักอำนาจและการเยินยอเขาจึงยึดครองเกาะใหญ่แห่งนี้ได้ชื่อว่าเกาะชีคิส ด้วยความแข็งแกร่งศักดิ์สิทธิ์ระดับ First Class และสถานะที่โดดเด่นในตระกูลมังกร เขาเกณฑ์ทหารและซื้อม้าและเขาปฏิเสธเทพเจ้าและปีศาจที่มาของชนเผ่าไห่ บทที่612หลบหนีฉันเป็นชนเผ่าทะเลในพื้นที่ทะเลของว่านเต่า ฉันได้ยินชื่อหลอดจี้จูบมานานแล้วและฉันก็หันมาหาหลอดจี้จูบ มารูเปล่งเสียงอันทรงพลังด้วยมานาอันทรงพลังของเขา ในเวลาเดียวกันการฝึกฝนระดับที่2และจุดสูงสุดของปีศาจของเธอก็น่าทึ่งและเปิดเผย แม้ว่าจะมีเทพเจ้าและเทพชั้น2มากกว่า100องค์บนเกาะชิคิสแต่ก็มีเทพและเทพชั้น2เพียง8เท่านั้น คน8คนนี้อยู่บนเกาะชิซุยและล้วนเป็นผู้มีอำนาจ ชิคิสชอบสิทธิและขนาดของสิทธิมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปริมาณและคุณภาพของผู้มีอำนาจภายใต้คำสั่งของเขา ดังนั้นการมาของหมารุ่ยหยูนักปราชญ์จึงเป็นหัวใจขององค์การจูบจี้ที่คาดไม่ถึง จี้จิจูบภายในเกาะและได้ยินเสียงของหมารุยวิอย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงส่งขวาและซ้ายทันทีเพื่อปกป้องกฎหมาย และออกไปต้อนรับหมารุ่ยหยู ไม่นานหลังจากได้รับการต้อนรับจากผู้พิทักษ์ทั้งสอง เธอก็ถูกนำตัวไปที่เกาะจิคิสมีความผิดปกติลึกลับในดาฟาที่เปลี่ยนแปลงโลกและไม่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดที่สามารถมองเห็นข้อบกพร่องใดๆได้และเทพเจ้าและปีศาจบนเกาะนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ตามธรรมชาติ หลังจากดื่มชากังฟูแล้วหมารุยวี่ก็ถูกพาเข้าไปในอาคารที่หรูหรา อาคารนี้เป็นเพียงห้องโถงว่างเปล่า เธอเดินเข้าไปในห้องโถงและพบว่าในห้องโถงว่างเปล่ามีเพียง9ชั้นเท่านั้น แพลตฟอร์มมี9ชั้นแต่ละชั้นมีความสูง100ฟุตและบนชั้น9มีเก้าอี้ขนาดใหญ่ การนั่งบนเก้าอี้ตัวนี้เป็นสัตว์ในตำนาน มันคือจูบจิ ชีเวนเกานั่งบนเก้าอี้มองลงมาที่เธอแล้วถามว่า คนนี้คือใครนามสกุลคือใครทำไมฉันต้องหันไปหาเบนแวง การสอบปากคำเป็นกระบวนการที่เชจูบทุกครั้งที่เขายอมรับ ท้ายที่สุดแล้วเทพบางองค์ที่ไม่ทราบที่มาและจุดประสงค์อื่นๆจะไม่ได้รับการยอมรับ ชื่อของฉันคือใครไม่สำคัญจริงๆแล้วฉันไม่ได้มาเชื่อคุณฉันแค่อยากส่งคุณไปที่หวงชวนเพื่อกลับมารวมตัวกับพี่ชายสองคนของคุณ มารูกล่าวอย่างเรียบๆ จิเหวินได้ยินคำพูดนั้นและทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และทันใดนั้นเขาก็สูญเสียเสียงของเขา จีคานและเหอเซี่ยถูกคุณฆ่าทำไมมาล่ะทั้งสองคนอยู่สูงกว่าฉันและคุณเป็นชั้นสองเล็กน้อยพระเจ้าคุณไม่ควรซ่อนพฤติกรรมการฝึกฝนของคุณ ด้วยพรสวรรค์ของสัตว์ร้ายของฉัน คุณจะไม่สามารถซ่อนการฝึกฝนต่อหน้าฉันได้ มารู้ส่ายหัวและเยาะเย้ยครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับว่ากำลังมองดูคนงี่เง่าที่โง่เขลา เธอเสียสละดาบหินทันทีในเวลาเดียวกันเธอใช้ดาบแห่งการสังหารรวมกับกฎแห่งการฆ่าเคนโดและเมื่อรวมกับพลังของร่างกายอมตะพลังการต่อสู้ทั้งหมดก็ระเบิดในทันที ในการจูบตรงข้ามเขาเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาลูกชายทั้ง9คนและเขาฝึกฝนตัวเองในระดับแรกเท่านั้นแม้ว่าเขาจะมีสายเลือดของเทพเจ้าและสัตว์ร้ายแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถแยกความแข็งแกร่งของปีศาจระดับกลางชั้นหนึ่งออกมาได้ อาจกล่าวได้ว่าชิคิสนั้นอ่อนแอที่สุดในบรรดาลูกชายทั้ง9ความสามารถในการฆ่าของมารูนั้นยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นเธอแกว่งดาบของเธอต่อไปและจูบที่ตรงกันข้ามสามารถเอาชนะได้เพียงเฉยๆชิคิสตะโกนทันทีผู้พิทักษ์ซ้ายและขวารวมทั้งผู้อาวุโสคุณก็ยิงเร็วช่วยฉันจับหัวขโมยคนนี้ด้วย ฉันโทษแต่ความชั่วร้ายเท่านั้นคุณจากไปเร็วๆและคุณยังสามารถช่วยชีวิตคุณได้หากคุณยืนกรานที่จะเป็นศัตรูฉันไม่รังเกียจที่จะดื่มเลือดของคุณจู่ๆมารูก็กรีดร้อง ผู้ปกป้องด้านซ้ายและขวาเห็นการจูบอันแข็งแกร่งของเทพเจ้าและปีศาจชั้นหนึ่งพวกเขาสามารถถูกโจมตีอย่างอดทนเท่านั้นโดยไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้กลับเทพและสัตว์ประหลาดระดับสองเหล่านี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้โดยธรรมชาติ ต่อหน้าชีวิตวิญญาณเห็นแก่ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูของมารูซึ่งพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยพวกเขามีความคิดเดียวในใจนั่นคือหลบหนี สี่จูบอาจารย์ฉันขอโทษผู้ใหญ่คุณใจดีกับเรามากแต่ชีวิตคุณแน่นผู้ปกป้องด้านซ้ายและขวาของซีคิสตะโกนทันทีเสนอมานาและหนีไปที่ห้องโถง ในช่วงเวลาหนึ่งเกาะคิสทั้งหมดตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและมีเทพแห่งท้องทะเลและปีศาจนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาสนับสนุนการจูบนี้ เจ้อจูบหน้าซีดและคร่ำครวญไอ้สารเลวคนขี้ขลาดและคนร้ายฉันจูบเจอระดมทรัพยากรเผ่ามังกรมากมายเพื่อเป็นอาหารให้คุณฝึกฝนตอนนี้ฉันรู้สึกเขินฉันวิ่งทีละคนวิ่งหมดเลยหมารุยวิยังรู้สึกเสียใจกับการจูบของจี้แต่ดาบในมือของเธอกลับโจมตีจูบของจี้ประมาณ1 ใน 4ของชั่วโมงต่อมาร่างกายไม่มีพลังชีวิตและเขาก็เสียชีวิตในห้องโถงนี้ หลังจากการสังหารดาบหินชิเจียนจะเป็นการแยกแก่นแท้ของร่างจูบของชิซูเป็นเวลานานที่มารูถือดาบหินหลบหนีอย่างน่าตื่นตาและออกจากเกาะชิกู ไม่นานหลังจากที่เธอออกจากเกาะชีคิสก็มีปีศาจระดับ First Class 16 ตัวของทีมที่มารวมตัวกันที่เกาะชีคิสเมื่อพวกเขามาถึงจี้จุบก็เหลือเพียงกองกระดูกเท่านั้น ปีศาจระดับ First Class ทั้ง 16 ตัวหลังจากตั้งคำถามกับปีศาจที่เหลืออยู่บนเกาะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ดังนั้นพวกเขาจึงเรียนรู้ทิศทางในปากของเทพเจ้าและปีศาจ และไล่ตามทิศทางที่หมารุยวิจากไปต่อมาลมหายใจของเทพเจ้าและปีศาจทั้ง 16 ถูกค้นพบโดยขิ้นงูจากระยะไกลจากนั้นเขาก็เตือนมารู ใบหน้าของหมารุ่อยู่เปลี่ยนระยะห่างเล็กน้อยแต่เทพเจ้าและปีศาจที่อยู่ด้านหลังจริงๆแล้วเล่นกฎแห่งสงครามซ้อนทับความแข็งแกร่งของคน 16 คนความเร็วไม่ช้ากว่าเธอแถมยังเร็วกว่า3แต้มด้วยซ้ำด้วยความสิ้นหวังมารูได้เปลี่ยนโลกครั้งแล้วครั้งเล่าเปลี่ยนลมหายใจของเธอจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ของเผ่าทะเลอื่นเธอไม่ได้ปิดบังลมหายใจแต่สูดพลังของเธอในก้นทะเลเพื่อการฝึกฝนของเธอเอง ในไม่ช้าปีศาจชั้นหนึ่ง16 กลุ่มก็มาถึงบริเวณทะเลแห่งนี้พวกเขาต่างใช้วิธีของตนเองเพื่อค้นหาลมหายใจของกลุ่มทะเลในน่านน้ำใกล้เคียง ในไม่ช้าพวกเขาก็ค้นพบว่ามารูอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ตามลมหายใจของมารูอยู่เป็นเพียงเทพและปีศาจระดับ2เท่านั้นและพวกมันจะถูกระบายออกโดยจิตใต้สำนึก บทที่613ตะกั่วในสายตาของพวกเขาตัวละครที่สามารถฆ่าได้ลูกตาผู้มีอำนาจและการจูบของจี้อย่างน้อยก็แข็งแกร่งของจุดสูงสุดระดับ First Class แม้แต่กึ่งนักบุญก็ตามการรับรู้ของคนปกติเทพระดับ2อย่างมารูอยู่ไม่สามารถเป็นนักฆ่าได้เลย ตรรกะนี้ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือหมารุ่อยู่เป็นตัวเลขที่แตกต่างซึ่งเป็นความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดความแข็งแกร่งของเธอแข็งแกร่งกว่าพลังปีศาจชั้นหนึ่งที่กำลังรอการพักผ่อน เมื่อทีมรอให้ปีศาจตัวแรกออกไปมารูก็โล่งใจเธอมีความมั่นใจแต่ไม่เย่อหยิ่งและเข้าใจในสิ่งที่เธอสามารถต้านทานได้และสิ่งที่เธอไม่สามารถต้านทานได้ ถ้าเธอรอสัก 2-3 วันจึงจะจับมือกับเหล่าทวยเทพเธอก็จะไม่กลัวมีเพียง16ทีมของเทพและปีศาจชั้นหนึ่งที่เชี่ยวชาญรูปแบบการต่อสู้เท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับกึ่งนักบุญที่อ่อนแอที่สุดได้ สาวน้อยไปเถอะมีดาฟาที่เปลี่ยนแปลงโลกและความน่าจะเป็นที่คุณจะไม่จับมันได้นั้นต่ำมากฉินมู่พูดเบาๆมารูพยักหน้าและกล่าวว่าฉันจะฆ่ากลุ่มมังกรและหัวใจของบรรพบุรุษมังกรก็สั่นเทาแม้ว่ากลุ่มมังกรจะแข็งแกร่งแต่สมาชิกของพวกเขามีไม่มากนี่คือกลุ่ม WU ของฉันที่สามารถครองโลกได้และเขาทำได้เพียงล่าถอยเหตุผลของมหาสมุทรเท่านั้นในไม่ช้าคิงมูก็ใช้แก่นพื้นเมืองและเลือดที่จีแคนทิ้งไว้อีกครั้งเพื่อสัมผัสตำแหน่งของมังกรตัวอื่น คราวนี้หมารุ่ยอยู่ไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับลูกชายของซูหลงเธอเข้าใจว่าเธอได้สังหารบุตรชาย3คนของซูลองและคนที่เหลืออาจมีความรู้สึกระมัดระวัง คราวนี้เขาเลือกมังกรตัวจริงมีมังกรจริงมากถึง72ตัวในตระกูลมังกรมังกรที่แท้จริง72ตัวนี้เป็นเทพและปีศาจชั้นหนึ่งแต่เนื่องจากพวกมันไม่ใช่บุตรโดยตรงของซูหลงจึงไม่มีแก่นแท้ของความสับสนวุ่นวายในร่างกาย บางทีมังกรที่แท้จริงเหล่านี้อาจมีความแข็งแกร่งที่ไม่เลวร้ายไปกว่าบุตรชายทั้ง9ของมังกรแต่ความมีชีวิตชีวาและความสามารถในการซ่อมแซมร่างกายนั้นแย่กว่าบุตรชายทั้ง9มาก มารูเดินไปในทะเลจีนตะวันออกเป็นเวลาประมาณ1ปีในช่วงปีนี้เธอได้พบกับเผ่าพันธุ์มังกรมากมายและยังคงเป็นความลับซูหลงเป็นคนฉลาดมากจริงๆเขาคิดค้นกลยุทธ์ของทีม4คน4คนซึ่งทำให้มังกรเหล่านี้มารวมตัวกันดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับมารุยวิที่จะทำลายแต่ละตัว เธอแอบรำคาญอยู่นานแม้ว่าเธอจะฆ่ามังกรตัวจริงได้4ตัวด้วยตัวเธอเองแต่เธอก็ต้องจ่ายราคาอันมหาศาลและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างมังกรเหล่านี้เมื่อกระสุนไม่สามารถเอาชนะได้และเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ที่ดุเดือดเผ่ามังกรอื่นๆก็จะเข้ามาและกลายเป็นอันตรายครั้งใหญ่ที่สุดของเธอ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้มารู้ก็รู้อยู่ในใจว่าไม่ใช่สไตล์ของเธอที่จะละทิ้งกลุ่มมังกรและออกจากทะเลจีนตะวันออกด้วยความอับอาย สาวน้อยจงฉลาดเจ้าลืมเทคนิคการจุติที่เจ้าสอนไปแล้วหรือ คิงมู SHI เจี้ยนเตือนทันทีหมาหอยู่อยู่ถอนหายใจและกล่าวว่าท่านอาจารย์เทคนิคการจุติเป็นมนุษย์แม้ว่าจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับหลายอวตารได้แต่ก็มีรูปลักษณ์เหมือนกับร่างกายแต่การจุติเป็นมนุษย์นั้นอ่อนแอเกินไปไม่มีร่างกายและปีศาจและมีมานาน้อยมากความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของใครคนหนึ่งแม้ว่าฉันจะแยกแยะอวตารเหล่านี้แต่ฉันไม่สามารถใช้มันเพื่อจัดการกับมังกรที่แท้จริงเหล่านั้นได้ โง่เขลาใครบอกว่าอวตารต้องใช้กับศัตรูคิดต่างออกไปคิงงูตำหนิทันที มุมขวาถูกต้องหมารุ่ยูแสดงท่าทีครุ่นคิดและทันใดนั้นไม่นานมารุยูก็ผละหนีทันทีไม่กี่วันต่อมาในที่สุดเธอก็พบกลุ่มมังกรที่ระดับน้ำทะเลอันกว้างใหญ่มังกรกลุ่มนี้ล้วนแต่เป็นเทพและปีศาจชั้นหนึ่งแต่มีเทพและปีศาจชั้นหนึ่งเพียงชนชั้นกลางเพียงกลุ่มเดียวและเทพและปีศาจชั้นหนึ่งในช่วงแรก3ขั้น ความแข็งแกร่งนี้ไม่อ่อนแออีกต่อไปแต่สำหรับกลุ่มปีศาจเผ่ามังกรกลุ่มอื่นค่ายนี้อ่อนแอกว่าเล็กน้อย ทันใดนั้นมีผู้หญิงสองคนปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศผู้หญิงสองคนนั้นเหมือนกับชาวหอวู่แต่รูปร่างหน้าตาของพวกเธอแตกต่างกันในด้านอารมณ์ ในไม่ช้าผู้หญิงคนหนึ่งก็ยกมีดยาวขึ้นและสับเข้าหามังกรตัวจริงอันดับหนึ่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งถือดาบหินถูกโจมตีไปยังมังกรกลางชั้นหนึ่ง ในไม่ช้าผู้หญิงสองคนก็ต่อสู้กับมังกรตัวจริงทั้งสี่ตัวมีเพียงไม่กี่กลอุบายเท่านั้นและผู้หญิงที่มีดาบยาวก็หนีไปทางใต้หญิงผู้มีดาบหินก็หนีไปทางเหนือหนีไป ทั้งสองทิศใต้และเหนือมีทิศทางที่แตกต่างกันมากมังกรตัวจริงในกลุ่มนี้โกรธแค้นทันที ในใจของพวกเขาพวกเขายังเข้าใจด้วยว่าบางทีการฆ่าดวงตา อำนาจและการจูบบางทีอาจเป็นผู้หญิงมาสู่สองคนนี้ สาวมาตรีทั้งสองมีความเร็วที่แย่มาก แต่พวกเธอยังอยู่ในประเภทของปีศาจชั้นหนึ่ง มังกรกลุ่มนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย แต่ละตัวไล่ล่าและสังหารแม่มดหญิง ทั้งสองเดินทางไกลออกไปประมาณ1 ล้านไมล์ ในที่สุดมังกรทั้งสองตัวจริงก็ตามทันหญิงชาวมาลายูผู้ถือดาบได้ในที่สุด มังกรตัวจริงสองตัวตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายและอีกตัวอยู่ทางขวา เริ่มต้นสตรีตระกูลหงจุนอหอวูด้วยความเหน็บแนม หลังจากนั้นหญิงผู้เป็นหัวหน้าก็ปัดป้องเพียง3จังหวะและ2กระบวนท่า เพียงเพื่อได้ยินเสียงปังร่างกายของเธอก็ระเบิดเหมือนลูกโป่งที่ถูกแทง ในเวลานี้มังกรตัวจริงเปลี่ยนน้ำเสียงของเขากระทันหัน และเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ดีพวกเราโชคดีนี่คือเทคนิคการจุติเป็นมนุษย์ มันฉลาดมากและสามารถปกปิดเทคนิคการจุติของเราได้ ฉันเกรงว่าจุดประสงค์ของบุคคลนี้คือการรวมเราไว้ด้วยกัน กลุ่มมังกรกระจัดกระจายและวิธีทำลายแต่ละวิธีก็ดี ในเวลาเดียวกันเหนือผืนน้ำที่ยาวหลายล้านไมล์ มีมังกรสองตัวตัวจริงไล่ตามแม่มด ในไม่ช้าหญิงชาวมาเลก็หยุดร่างของเฟยตุนทันที มังกรตัวจริงมองหญิงมาเลแล้วยิ้มแปลกๆ ทำไมไม่วิ่งหนีรู้ไหมว่าวิ่งหนีและยอมรับชีวิตตัวเองไม่ได้ ทำไมฉันต้องหนีด้วย หญิงหอวู่ที่ถือดาบหินถามกลับทันที บทที่ 614 10 ปีแห่งการฆ่า แม่มดสาวผู้ถือดาบหินใบหน้าของเธอเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เผยให้เห็นรูปลักษณ์ของเด็กสาว แสงส่องไปที่ใบหน้าของเธอและผู้หญิงคนนี้คือหมารุ่ยยู่ การสังหาร 53 ประเภทดวงดาว มารู้ตะคอกมานาของเธอพลุ่งพล่านเหมือนคลื่น และพลังในร่างกายของเธอก็อมตะเหมือนทะเลเหมือนทะเลและดาบก็เปล่งประกายราวกับดวงดาวที่สุกใส เคล็ดลับนี้ไม่ใช่แค่วิวัฒนาการของดวงดาวเท่านั้น แต่ยังเป็นการจำลองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวซึ่งเป็นดาบในสนามที่คล้ายกัน ดวงดาวส่องแสงเจิดจ้าและดวงดาวกำลังเคลื่อนไหวและไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงพวกมันได้ในโจเทียน มังกรทั้งสองตัวจริงได้ค้นพบพลังของมารูแล้วและพื้นที่โดยรอบก็ถูกปกคลุมไปด้วยเคล็ดลับนี้ มังกรตัวจริงสองตัวปรากฏตัวในร่างของมังกรตัวจริง โดยปะทะกันอย่างต่อเนื่องกับพื้นที่โดยรอบ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะปะทะกันอย่างดุเดือดแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถหลบหนีจากสนามได้ หมาหอยู่อยู่ยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่ขยับแม้แต่น้อย ใช้พลังวิญญาณขับเคลื่อนแสงที่เหมือนดาบนับไม่ถ้วนเหมือนดวงดาว ถ้าเป็นเทพและปีศาจอื่นๆไม่มีพลังวิญญาณที่ทรงพลังขนาดนั้น อย่างไรก็ตามเธอได้ฝึกฝนแนวคิดเรื่องความวุ่นวายของคิงมูมาตลอด 5,000 ปีที่ผ่านมาไม่เพียงแต่ความสูงขององค์การขึ้นสู่อาณาจักรจะสูงเท่านั้น แต่พลังวิญญาณยังสูงอย่างน่าขันอีกด้วย เมื่อใดก็ตามที่เธอลืมตัวเองและคิดว่าตัวเองคือความสับสนวุ่นวาย พลังวิญญาณพลังทางจิตวิญญาณการรับรู้รากภูมิปัญญาและความสามารถอื่นๆของเขาจะเปลี่ยนไปในทันที ปัจจุบันเธอเพียงผู้เดียวไม่ได้อ่อนแอไปกว่านักบุญเสมือนแห่งการรอคอยจิตวิญญาณ วิญญาณอสูรระดับ2เปรียบได้กับเสมือนนักบุญ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวท้ายที่สุดแล้วเสมือนนักบุญก็ตระหนักถึงการมีอยู่ของถนนสายนี้ และวิญญาณของพวกเขาได้รับการหล่อเลี้ยงโดยเต่าทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งแตกต่างจากเทพเจ้าและปีศาจอย่างมาก พลังวิญญาณระดับเสมือนนักบุญวิวัฒนาการไปสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่พร่างพราวของดวงดาว ทั้งในเบื้องหลังและในความแข็งแกร่งนั้นช่างน่ากลัว หลังจากดื่มชาเสร็จแล้วมารูก็สังหารมังกรตัวจริง2ตัวขี้งูของ SHI เจี้ยนดึงเลือดและเลือดของมังกรที่แท้จริงเหล่านี้อีกครั้งเพื่อพัฒนาตัวเอง ในปัจจุบันนี้มารูได้สังหารเทพเจ้าและเทพเจ้านับหมื่นหมื่นองค์และมีเทพเจ้าและปีศาจชั้นหนึ่งจำนวนมากที่ถูกตัดศีรษะเช่นเดียวกับสัตว์ที่มีดวงตาเทพผู้มีอำนาจและจุกชีเช่นสัตว์ที่มีเลือดของมังกรบรรพบุรุษ แต่การก้าวจากสมบัติวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดไปสู่สมบัติที่มีมาแต่กำเนิดก็เหมือนกับยอดที่ผ่านไม่ได้ซึ่งทำให้ผู้คนหวาดกลัวและสิ้นหวังในวังบรรพบุรุษมารูในฐานะนายน้อยอพยพทุกสิ่งซึ่งสามารถช่วยดาบหินอัปเกรดสมบัติระดับได้แต่ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะสะสมก็ยังเป็นเงินเดือนที่ดื้อรั้น หลังจากฆ่ามังกรตัวจริงไป2ตัวแล้วความสนใจของหมารุ่ยหยูก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและเขาก็กระตุ้นเทคนิคการหลบหนีด้วยดาบด้วยมานาอันมหาศาลทันทีและด้วยความเร็ว 9,000 ไมล์เขาก็เดินไปในทิศทางของมังกรจริง2ตัวที่นำโดยการจุติเป็นมนุษย์ หลังจากนั้นไม่นานมารูก็เข้ามาใกล้มังกรตัวจริงทั้งสองตัวมังกรตัวจริงกรีดร้องทันทีและถามว่าคุณอยู่ที่ไหนมังกรตัวจริงของเผ่ามังกรของเราคุณเป็นแม่มด คุณตายแล้วคุณจะได้เห็นพวกเขาหมารุ่ยหยูพูดเบาๆเธอแสดงกลอุบายอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของดาบนี้ยังคงขึ้นอยู่กับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดและพัฒนาเป็นโจเทียนซิงคราวนี้วิวัฒนาการของเขาคือฝนดาวตกดวงดาวที่ตกลงมาทีละดวงนั้นประกอบกันเป็นฝนดาวตกของภูมิประเทศอื่นๆแสงดาบเหล่านี้เหมือนกับดาวตกที่ระดมยิงมังกรตัวจริงสองตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มังกรตัวจริงทั้งสองตกใจและผิดหวังพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าแม่มดหญิงที่ฝึกฝนลมหายใจของเธอในฐานะปีศาจศักดิ์สิทธิ์ระดับ2จะมีปีศาจศักดิ์สิทธิ์ระดับแรกที่ทรงพลังกว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้ตามปกติของเธอ พวกเขาแอบคร่ำครวญและบอกนะว่าพวกเขาเผชิญหน้ากับปีศาจประเภทนี้ได้อย่างไรแต่ด้วยความสิ้นหวังพวกเขาสามารถแสดงทักษะของพวกเขาที่ด้านล่างของกล่องเท่านั้นเพื่อประหารชีวิต การดำรงอยู่ของมารูเกิดมาเพื่อฆ่าในกระบวนการสังหารของเธอเธอจะวิเคราะห์และสรุปสิ่งมีชีวิตทางเชื้อชาติที่เธอฆ่าและบันทึกข้อมูลที่วิเคราะห์ไว้ในใจของเธอ หลังจากที่เธอฆ่ามังกรจริงๆหลายตัวเธอก็รู้ถึงลักษณะและจุดอ่อนของมังกรจริงๆดังนั้นเมื่อเธอเผชิญหน้ากับมังกรตัวจริงทั้งสองอีกครั้งมันใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวก่อนที่จะฟันมังกรตัวจริงทั้งสองตัวด้วยดาบ10 ปีต่อมามารูสามารถแลกเปลี่ยนลมหายใจกับชนเผ่าทะเลอื่นๆได้ตลอดเวลาด้วยของเขาเองและศิลปะแห่งการเปลี่ยนแปลงเองก็ล่องลอยไปในทะเลจีนตะวันออก ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเธอมีประสบการณ์ในสงครามและการสู้รบเล็กๆ 1,961 ครั้งการตัดศีรษะและสังหารเทพเจ้าและปีศาจในหมู่พวกเขามีเทพและเทพชั้น3และ4จำนวนนับไม่ถ้วนเทพและเทพชั้น2มากกว่า600คนและเทพเจ้าและเทพชั้น1 42 องค์ หากต้องการรู้จักตระกูลมังกรบุตรชายทั้ง9ของมังกรรวมทั้งมังกรที่แท้จริง72ตัวแต่มีเทพเจ้าและสัตว์ประหลาดชั้น1เพียง81คนมีเทพเจ้า42คนที่ตายภายใต้ดาบหมารุ่ยอยู่เพียงลำพังข้อมูลนี้มีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมดในช่วง10 ปีที่ผ่านมามารู้เลือกตระกูลมังกรสำหรับคนทะเลคนอื่นๆตราบใดที่เธอไม่ยั่วยุเธอเธอก็จะไม่ฆ่าเขาสิ่งนี้ปลูกฝังข้อความถึงเทพเจ้าและปีศาจในทะเลจีนตะวันออกว่ามันเพียงฆ่าเผ่ามังกรเท่านั้นและไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีกเผ่าหนึ่ง เมื่อมังกรที่แท้จริงของเผ่ามังกรล้มลงพลังการต่อสู้ระดับสูงของเผ่ามังกรก็กินไปครึ่งหนึ่งชนเผ่าทะเลที่เคยยอมจำนนต่อเผ่ามังกรและเผ่าพันธุ์อื่นๆค่อยๆดูหมิ่นเผ่ามังกร ชนเผ่าทะเลในทะเลจีนตะวันออกค่อยๆแสดงสถานการณ์ของตนเองเทพเจ้าที่ทรงพลังและการแยกตัวออกจากด้านหนึ่งท้ายที่สุดแล้วความเสียหายครึ่งหนึ่งก็หายไปในขณะนี้และอิทธิพลของเผ่าพันธุ์มังกรก็ลดลงอย่างมากและมังกรระดับสูงกำลังดิ้นรนเพื่อจับปีศาจเหล่านั้น หากเผ่ามังกรมีมังกรบรรพบุรุษที่มีร่างกายวุ่นวายจนทำให้ควอเต้ตกตะลึงเผ่าทะเลอื่นอาจขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อนานมาแล้ว โดยพลิกกลับการปกครองของเผ่ามังกร แต่มังกรบรรพบุรุษตัวนี้ตามความเชื่อของตระกูลมังกร ไม่เคยออกจากวังมังกรของบรรพบุรุษ ปล่อยให้ปีศาจสังหารตระกูลมังกรต่อไป